จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy โค้ดขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ Multiverse Fighter Simulator โอ้โห map อะไรอีกแล้ววะเนี่ยเพิ่งไปดู Doctor Strange มาด้วยกำลังอินกับ universe เลยเลย ไม่รอเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นเล่นเลยดีกว่า อันนี้ก็เหมือน Anime Fighter Simulator นะฮะ แต่มาในรูปแบบของ Marvel กับ ดี ซี Super Hero นั่นเองลุยสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งอยู่กับเกเรซินและเหล่าฮะ ใน map ส้นตีนนี้นะครับ มาถึงเมื่อกี้เราเจอ Doctor Octopus ตายโหงไปเลยครับ ตอนนี้กูมีของไฟด้วยนะ หัวนี่กูลุกเป็นไฟท่านผู้ชมซื้อมา สองหมื่น บาท <laughs> ไม่โคตรแพง มาถึงกูมีลูกน้องหนึ่งคนเลยฮะสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโองโกเก้งโกโกงโกงโกเกงโอ้โหนี่เลยไปเออมันมาถึงให้เราไปจัดการก่อนเลย <laughs> จัดการใครอะพี่โจรแถวนี้หรือเปล่าไป let's go รูปแบบการเล่นไม่ต้องอธิบายมากก็เหมือนเล่น Anime Fighter แหละโจมตีไปเลยสไปเดอร์แมนลุยกระทืบมันเลยปาบต่อยสองทีตาย <laughs> โจรพวกนี้ทำไมมันโง่จังเลยมันตายง่ายขนาดนั้นเลยพี่โอเคสไปเดอร์แมนกูจัดไปฮะไหนขอดู skill มึงหน่อยดิสไปเดอร์แมนมันจะเท่หรือเปล่าเว้ยมาถึงยิงใหญ่ครับผมโอ้โหนไปโหนมาแล้วก็กระทืบตายว้าว เกมมันกันได้มึง พอกระทืบโจรเสร็จแล้วก็เอาเงินที่ไอ้โจรมันขโมยมาเนี่ยไปสุ่มตัวละครฮะนี่เราได้มาร้อยกว่าบาทไหนมาลองสุ่มที่เราจะได้ตัวอะไรไอ้ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ออกแน่นอนฮะเปิดออกดูปุ้มเกิดเป็นสไปเดอร์แมนอีก universe หนึ่งมนุษย์แมลง <laughs> แปลไทยได้ส้นตีนมากเลยโรบอกและแน่นอนเกมแนวนี้ใส่โค้ดได้ด้วยฮะใส่ไปเลยครับผมอุ้ยนี่ไงได้ damage คูณสองมาสิบห้านาทียังมีอีกยังมีอีกใส่ต่อไปเลยนี่เลยครับผมโค้ดนี้โอ้ยได้ lucky มาสามสิบนาทีใช้ได้ใช้ได้ แบบนี้จัด game pass เลยปะไม่เราใช้เสียเวลาจัดไปเลยดิคะอ่าอันแรกก็คือใส่โล่ได้ห้าตัวอันที่สองคือ วี ไอ พี อันที่สามก็คูณสองเงินแล้วก็คูณสองอะไรก็ไม่รู้ก็ซื้อไปก่อนแล้วก็เปิดขายได้เร็วขึ้น lucky แล้วก็ auto click แค่นี้พอไปเข้าเกมที่สำคัญภายในเกมก็มีตัวละครหลอกแดกตังกูเหมือนกันฮะมีทั้งหมดสี่ตัวนั่นก็คือนี่เลยครับผมมนุษย์เป็ดฮะอันนี้มาจากมาเวลแน่นอน <laughs> ซื้อเลยละกันตัว limited เอ้ย limited ไงต้องซื้อไว้และก็นี่ครับผมแบทแมนเวอร์ชันไหนไม่รู้ผมไม่เคยดู ดี ซี ขออภัยด้วยละกันสำหรับใครที่เป็นแฟน ดี ซี แล้วก็ต่อไปฮะเดดพูลอันนี้มาเวลแน่นอนจัดไปชุดใหญ่ไฟกาเพฟเฮ้ยราคาแพงจอเพแล้วก็ต่อไปฮะสไปเดอร์แมนที่ผมชอบที่สุดครับผมโทบี้แม็กไวร์เวอร์ชันเต้นงึบงับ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 ใส่แล้วหล่อเท่ smart ปาดเปรียวเสียอย่างเดียวเยี่ยวม่วงไหนมาดูดิไหนมาดูกูอยากดูโทบี้แม็กไวร์โอ้โหหน้าตากวนตีนชิบหายเลย ไม่เอารูป พี เอ็น จี มาแปะกูจะบ้าเฮ้ยด็อกเตอร์ตะพุทธมึงดูเนี่ยไอชิบหายเนี่ยโอเคมารับ quest ก่อนฮะเกมนี้เรารับ quest ได้มันบอกว่าให้เราไปตีเอ่อโจรนะยี่สิบตัวโจรก็อยู่แถวนี้เยอะเลยนี่ฮะยังไม่เดินไปไม่ถึงเลยพวกเจนี่ตายเลยไงด้วยพลังการเต้นของโทบี้แม็กไวร์สไปเดอร์แมนของเรานี่ครับผม <laughs> ตายเรียบภารกิจแรกผ่านไปภารกิจที่สองให้เราไปตบตำรวจฮะเอาตกลงมึงเป็นคนดีจริงหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ ไอ้พวกซุปเปอร์ฮีโร่เฮ้ยหรือว่าตำรวจพวกนี้มันคอร์รัปชันไง มาทำเรื่องไม่ดี เหมือนไอ้คนที่อยู่มาแปดปีเอ้ยไม่ใช่เดินไปเดินมาเราเจอกับอิเล็กโตด้วยฮะนี่บุรุษไฟฟ้าไงจาก Spider-Man No Way Home อ่ะพวกมึงเคยดูหรือเปล่าไปดูมาหรือยังเออและบอสของด่านนี้คือตัวอะไรวะเนี่ยน่าจะเป็น Green Goblin แน่เลยระหว่างทำภารกิจผมก็เจอกับบอสแล้วฮะนี่ไง Green Goblin motherfucker ไหนลองตบมันดูดีไหมเนี่ยไม่กูยังไม่น่าไหวแล้วมั้งเออแต่ทำไมตัวกูเดินช้าจังวะมันมียานพาหนะขี่ไหมเนี่ยและตอนนี้ผมกำลังทำภารกิจตีด็อกเตอร์ออตโตพุดฮะนี่เลยมึงมาดูกัน skill ของตัวละครกูเป็นยังไงฮะดูแต่ละตัวเลยนะดูโทบี้แม็กไวร์ไว้ดีๆแล้วกันเนี่ยคนอื่นเขายิงเขายิงปงยิงปืนนี่อะไรเช่นนี่เต้นนะเฮ้ยกูเลยยังชอบท่าเต้นเดียวกันในหนังเลยอะโคตรเฟี้ยวกูชอบมากหลังจากทำภารกิจไปผมก็ขี้เกียจทำภารกิจแล้วฮะแต่ผมเห็นคำว่าข้ามครับผมเฮ้ยมันจ่าย Robux ข้าม quest ได้เอ้าอย่างนี้ก็ไม่บอกเออบ้านรวยเกมมิ่งผู้นี้ที่แดกมาม่าทุกเดือนมันต้องจัดอยู่แล้วเออจัดไปเลยเนี่ยได้มาเลยเนี่ยเฮ้ยเราจะได้สัตว์ขี่แล้วไหนมาดูดิสัตว์ขี่เป็นอะไรไหนมันดูยังไงวะเนี่ยกดตรงไหนน่าจะกดตรงนี้เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย กูไม่โฟกัสอันเดียวกูโฟกัสไอ้รถ Ghost Rider เมื่อกี้นี่ฮะเราได้เป็น <laughs> ที่ขี่ของ Green Goblin กลางๆไม่เท่เลยที่เท่กว่าคือมอเตอร์ไซค์ของ Ghost Rider ครับผมโอ้ยซื้อ Robux อีกแล้วฮะ <laughs> เกมเช่นนี้มันหลอกแดกตังกูชิบหายเลยไหนขอใส่ดิพี่เฮ้ยยังไม่ใส่เลยเมื่อกี้เฮ้ยมันไม่ใช่กูไม่ใส่อันนี้อันนี้มันกระจอกนี่ใส่เลยนี่รถไฟกระกังโอ้ยโคตรเท่ chopper ของ Ghost Rider นี่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนกูร้องสไปเดอร์แมนทำไมและก็ถึงเวลาที่เราจะไปเมืองต่อไปฮะใช้เงิน ห้าพัน ในการปลดล็อกนะครับเมืองชื่อว่าแซนเตอร์ <laughs> น่าจะมาจากมาเวลนะเมืองแซนเดอร์เนี่ยเป็นพวก Guardian of the Galaxy แน่เลย เป็นไงกูเนี่ยติงมาเวลตัวจริงเปิดมาตัวแรกกูก็ไม่รู้จักแล้ว <laughs> ช่างแม่งละกัน <laughs> เปิดไข่กันดีกว่าท่านผู้ชมมาดูดวงของไอ้เกเรซินกันหน่อยป้าบก็ไปโอ้โหได้สตาร์ลอร์ดฮะ <laughs> โอ้เออเดรกเมื่อกี้มันทำไมมันดูตัวกากโอ้โห แต่ละตัวในเกมชื่อที่แปลไทยเหี้ยอะไรเดโรบอกโอ้โหสตาร์ลอร์ด <laughs> สตาร์คิงสุ่มไปสุ่มมาเราได้กาโมล่าฮะเวอร์ชั่นหายากซึ่งไม่รู้มันยากขนาดไหนกันเชียวแต่ก็ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนของเรานั้นเก่งๆอีกบ้างฮะในตอนนี้ตอนนี้กูมีสตาร์ลอร์ดเยอะมากแต่กูจะไม่ใส่กูรู้อยู่แล้วว่าตัวไหนที่เป็นตัวหลักหรือพระเอกเนี่ยมันก็แค่แกกากครับท่านผู้ชมงั้นก็ใส่ตัวที่ดีที่สุดไปเลยตอนนี้ไอ้ตุ่นปากเป็ดของกูเนี่ยโดน retire ไปเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> กาจอกเฮ้ยเราต้องให้โทบี้แม็กไวร์ของเรานั้นเป็นมหาเทพไปได้เลยเราจะ up level ให้มันฮะโดยการแดกเพื่อนฮะจัดไปเลยเลือกก่อน <laughs> เอาตัวไหนดีแม่งเลือกแม่งทั้งหมดเลยละกันทั้งแม่งมันโอเคแดกให้หมดเลยโทบี้แม็กไกวร์นักเต้นในตำนานของเราต้องเป็นอันดับหนึ่งในใจฉันนี่แดกเข้าไปเป็นไงล่ะเฮ้อ damage พันห้าพามาตีตัวนี้หน่อยละกันหน้าตาเหมือนลิงกังกูไม่รู้เหมือนกันว่าใครกูจำไม่ได้แล้วฮะลืมไปหมดแล้วใครรู้ก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะ <laughs> ลืมแล้วเออแต่อุ้ย damage เฟียวยำดู ดี พี เอส กูเดไหนมาดูที่ตอนใช้ skill ดี พี เอส กูจะขึ้นเป็นหลักเท่าไหร่ฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณพันสองฮะเออถือว่าใช้ได้ฮะมึงดู เดดพูลกูยิงปืนรัวๆแล้วก็มีที่ตักดิน <laughs> กูงงมากเลยที่ตักดินเนี่ยมันของใครวะเออแม่งโคตรเฟี้ยวโอเคใกล้ตายแล้วฮะโอ้ได้เงินมาเจ็ดพันจริงๆกูไปเมืองต่อไปได้เลยเนี่ยฝากอีกสักตัวหนึ่งไอ้หนุ่มนี่มันเหมือนวายร้ายในมาสค์ไรเดอร์เลยเว้ยเฮ้ยพวกมึงจัดการมันหน่อยเด้อืมกระทืบมันเลยเพื่อน หน้าตามันหล่อเท่เกินไปเราไม่ชอบเราไม่ชอบคนเท่ๆเราจะจัดการมันและบอสของด่านนี้นะครับในเกมมันชื่อว่าโลมันส่วนในมาวิลชื่อว่าโลแนนนะครับนี่เลยมันใช้ค้อนแล้วก็ถือ gem ด้วยนะท่านใน Guardians of the Galaxy ภาคแรกเนี่ยใครเคยดูนะเออนี่เป็นไงกูรู้จักด้วยนะตัวเนี้ยเอ้ยไม่ธรรมดาเลยเกเรซินนะกูบอกเลยโอเคยิงมันเลยหวดหวดหวด damage มันเท่าไหร่เออไม่ใช่เลือดมันเท่าไหร่แสนห้าเองอย่าไปกลัวแป๊บเดียวเราก็ตบมันตายแน่นอนตู้มเรียบร้อยกับผมกูได้เงินมาแสนหนึ่งเฮ้ยนี่กูไปเมืองต่อไปได้เลยมั้ยเนี่ยไป let's go กันดีกว่าที่สำคัญฮะผมลืมไปว่าเราต้องมาข้าม quest ก่อนเออจ่าย Robux ไปเลย รวยจริงเลยเกเรซิน ในเกมโคตรรวยชีวิตจริงแดกอะไรครับผมเนี่ยจะแดกข้าวแมวอยู่แล้วตอนนี้ จะแย่งแมวแดกข้าวแล้วตอนนี้ชิบหายยานพาหนะที่เราได้ได้ก็คือ hoverboard ฮะโอ้โหโคตรกังและตรงนี้ฮะตรงนี้จะมี challenge ด้วย เออเป็น arena อีกสิบนาทีเปิดแต่ดูโอ้โหโคตรช้าเลยสู้รถโกสต์ไรเดอร์กูไม่ได้เลยไปเมืองต่อไปกันดีกว่าฮะใช้เงินห้าหมื่น Hop City เออโอ้ยเห็นมันน่าจะเป็นเมืองของซูเปอร์แมนแน่เลยนี่อควาแมนหรือเปล่าครับพี่ไม่น่าใช่กูว่าหน้าตาอย่างนี้ขอโทษด้วยกันใครที่เป็นแฟน ดี ซี กูไม่รู้จักเลยสักตัวเลยฮะท่านผู้ชมรู้จักแต่แบทแมนกับซูเปอร์แมนตัวอะไรอีกวะเออเกียไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้แล้วเนี่ยพวกนี้กูไม่รู้จักเลย แล้วก็เปิดมาฮะเอ้ยตัวอะไรเอ้ยได้ตัวตำนานโคลฟโคลฟเฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆกิเลสมันดวงดีเฮ้ยได้นกพิราบด้วยไอ้เชี่ยนี่มันชื่ออะไรโรบินไม่ใช่เหรอวะเออโรบินสันน่ะ <laughs> อันนั้นห้างสุ่มตู้ธรรมดาไม่ได้แต่ตัวกลางๆไงเนี่ยมาสุ่มตู้ Robux ดีกว่ายี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ฮาร์ลีควีนหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหมาถึงมันบอกเลยกูได้ตัวแรกแล้วฮะ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ยมึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยนักกีฬาทางน้ำฮะโอ้ย อันนี้เป็นแชมป์ทีมชาติหรือเปล่าครับพี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยดูไงงงไปหมดละโอเคไม่เป็นไรใส่เลยละกันเดี๋ยวมาดูดิตัวไหนเก่งสุดในตอนนี้ฮะเปิดออกมาโอ้โหไอ้นักกีฬาทางน้ำมันเก่งที่สุดกูเลยยังเชื่อมันใครจะไปไปสู้กับโทบี้แม็กไวร์กูได้เดี๋ยวกูให้มันแดกก่อนรอแป๊บหนึ่งไอเวนให้มันแดกก่อนเลยครับผมมาจัดไปชุดใหญ่ไฟพริบนี่เรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมขอดู skill มึงหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรวะหน้าเฮ้ยเหมือนเปิดจักรวาลพระหูอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ย skill มึงเท่จังวะพี่แล้วก็นี่ยังมือเหมือนเดิมฮะวัยรุ่นตักดินกูปัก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  <laughs> เฮ้ยไหนมาดูเอ้ยพลังแม่งโคตร cosmic สมกับเป็นฮีโร่แต่แค่กูไม่รู้จักเท่านั้นเองกระทืบมาเลยไอ้หัวโล้นตายต่อไปกูก็มาจัดการกับเอเลี่ยนหน้าตูดนะฮะที่มันมีหลายตาโคตรน่าเกลียดน่ากลัวมึงเป็นสไปเดอร์แมนเออไม่ใช่มึงเป็นปลาหมึกจากอะไรวะเนี่ยฮะปลาหมึกอันดามันหรือเปล่า <laughs> เออเดี๋ยวเลือดแม่งโคตรเยอะเลยไม่เป็นไรฆ่าแม่งเลยแล้วกันตอนนี้ ดี พี เอส ของเราขึ้นหลักสองสามพันกันเลยเว้ยดูหกพันเลยเว้ยใช้ skill ทีหกพันเลย หลังจากฆ่าเอเลี่ยนได้เราก็มาฆ่าตัวนี้ต่อฮะไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้อควาแมนหรือเปล่าไม่น่าใช่หรอกเราไปแล้วฮะเราไปเมืองกอตแทมกันดีกว่าครับผมนี่เลยกอตซิตี้ เมืองของแบทแมนนั่นเอง สมัยก่อนผมชอบแบทแมนนะแต่แค่ชอบเฉยๆไม่ได้ดู <laughs> มาถึงสุ่มตัวกันก่อนดีกว่าสุ่มครั้งละหมื่นนะที่เนี่ยใช่เหรอวะพี่กูไม่มีตังค์ไง <laughs> กูสุ่มแบบ Robux เลยแล้วกันนี่นี่มีสไปเดอร์แมนไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะแบทแมนอยู่สุ่มมาดูเปิดออกมาได้เออนี่มัน Deadshot ไหมเนี่ยวะเนี่ยกูจำชื่อมันได้แต่ชื่อภาษาไทยชื่อว่าการเสียชีวิต <laughs> กูจะบ้าตายกับไอ้เกมนี้เปรตส้นตีนอะไรวะเนี่ยโอเคเปิดต่อไม่รอนะเฮ้ยนี่ไงได้มาเลยครับผมแบทเกิลแบทเกิลแบทเกิลอาร์เชอร์โอเคครับผมอาร์เชอร์ก็ได้และเราก็ไม่รอช้าที่มาจัดการกับโจ๊กเกอร์ฮะนี่มากระทืบโจ๊กเกอร์กันดีกว่านะผู้ชมนี่ครับผมวัยรุ่นชอบกันตัวนี้ <laughs> วัยรุ่นกลางๆเด็กแว้นชอบครับผมโจ๊กเกอร์กูไม่รู้เหมือนกันว่าชอบไปทำไมเหมือนกัน และตอนนี้เกมมีอีเวนต์พอดีก็รอปิดอะไรล่ะฮะเดี๋ยวฆ่าตัวนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราเข้าอีเวนต์เลยตักดินตักดินตักดินนี่ตายตายแล้วมึงตายรีบตายไปเถอะหวดหวด โอเคตายแล้วไป let's go ไปเข้า arena กันดีกว่าครับผมตอนนี้ arena เปิดแล้วไปเข้าเลย ตื่นเต้นจังเลยครับพี่ตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวมาดูจะได้เจอตัวอะไร มาแล้วเว้ยเฮ้ยนักมวยปล้ำโอ้ยโอ้ได้สู้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี โอเคมาถึงเราให้จัดการก่อนเลยฮะจัดการใครจัดการมันหรือจัดการลูกน้องโอ้น่าจะจัดการลูกน้องแหละโอเคลุยกระทืบมันเลยพี่รูปแบบการเล่นโคตรง่ายจัดการลูกน้องมันแล้วเราก็ยิงใส่มันเลยตุ้มนักมวยปล้ำโอ้ยหงายเงือบไปดีแล้วก็ประตูต่อไปจะเปิดครับผมให้เราเข้าไปฮะเพื่อจัดการลูกน้องชุดต่อไปของมันแน่นอนว่าลูกน้องของมันก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆพอจัดการเสร็จแล้วก็ยิงไปอีกนัดหนึ่งปังเข้าไปครับผมหงายเงือบแล้วประตูตัดไปก็จะเปิดไปกันเลยสาโกกันเลยเลยร้อยแรงแกกูกันไปเลยไปมามาเสกมาเลยตัวไหนกูก็ไม่กลัวกูมีโทบี้แม็กไวสุดเก่งของกู ไม่กระทืบมันเลยเพื่อนกระทืบเสร็จก็ยิงเข้าอกซ้ายทะลุอกขวาป้ามก็ไปเลือดหายไปครึ่งแล้วตอนนี้ไปครับผมไปประตูถัดไปกันเลยและตอนนี้มอนก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วฮะเริ่มจะเริ่มตีไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้เวลาเราก็เหลือประมาณแค่สี่นาทีเท่านั้นเองต้องรีบจัดการซะแล้วสิโอ้โหกว่ามันจะฆ่ามันได้ปังเข้าไปอีกนัดหนึ่งฮะโอเคน่าจะเป็นที่สุดท้ายครับผมมาเร็วเหลือเวลาแค่สามนาทีกว่าๆเองเฮ้ยอย่างนี้ว่ายังมีหลายประตูเลยชิบหายแล้วก็เหมือนเดิมอาฆ่ามอนแล้วก็ยิงพลังใส่ต่อไปฮะโอเคอันนี้น่าเป็นประตูสุดท้ายกับเวลาอีกประมาณแค่ สองนาทีอย่างนั้นเลยเฮ้ยมันจะไหวปะเนี่ยที่สุดท้ายแม่งมอนโคตรโหดเลยมึงดูโจ๊กเกอร์ฮะเลือดเป็นล้านและแน่นอนครับผมเวลาก็เหลือแค่สิบวิสุดท้ายคิดว่าไม่น่าจะทันเลยครับผมโอ้อุตส่าห์ฆ่าบอสโจ๊กเกอร์ตายได้แล้วนั่นเนี่ย เหลือเวลาแค่สามวินาทีไม่ทันเลยครับผมกับมอนตัวสุดท้ายของเราเรียบร้อยแพ้ฮะแล้วเราก็ได้ ticket มาเก้าร้อยสิบสี่อันครับผม ticket เอาไว้ทำอะไรตอนนี้ยังไม่รู้และตอนนี้เกเรซินก็มุ่งหน้าเข้าสู่อาคาทัสฮะหรือว่าเมืองของ <laughs> นี่เลยครับผมหมอแปลกครับผมด็อกเตอร์สเตงเออด็อกเตอร์สเตงมาแล้วกูจะมาเปิดพหูจักรวาลไหนมาดูดิที่นี่มีอะไรบ้างครับผม เปิดมาเราสุ่มตัวก่อนเลยดีกว่าเออเผื่อจะได้แบบด็อกเตอร์สเตงด็อกเตอร์สเตงเปิดมาได้จริงฮะแต่แม่งโคตรกากเลย <laughs> โอ้ย Scarlet Witch กูโคตรกากเลยที่เนี่ยโอ้นี่ไงได้แล้ว Ancient One เบาวาโลนหายากซะด้วย <laughs> มันจะเก่งจริงเหรอวะพวกเนี้ยดูดิโอ้ยได้หว่องมาด้วยฮะหว่องหว่องก็เป็น common ตัวอะไรเก่งอ่ะที่เนี่ยเฮ้ย ดอกมามูเหรอดอกมามูมีเปล่าไม่น่ามีอะกูว่าโอเคสุ่มตัว Robux กันดีกว่าเผื่อจะได้ตัวดีๆไงเผื่อได้ Doctor Strange เวอร์ชัน Supreme อะไรเงี้ยเออเปิดออกดูครับผมโอ้โห ได้แล้วเพื่อนมันครับผม ยองดูเกลือชิบหายแต่ละตัวที่ให้กูมาเนี่ยไอเวนเฮ้ยบ้าเอ้ย สุดท้ายฮะคนที่เก่งที่สุดก็คือใช่แล้วครับผมโทบี้แม็กไวของกูนั่นเอง <laughs> พอเช่นนี่แดกคนมาเยอะโอเคจัดไปเชื่อไปพิบไม่เอาแล้ว Doctor Strange เหี้ยเลยเดี๋ยวไปไหนขอเช็คชมหน่อยสิว่ามอนที่นี่เป็นใครฮะมันตรงนี้มันอาคาทัศจริงหรือเปล่า <laughs> ทำไมไม่คุ้นเคยเลยเออมันมันไม่เหมือนเลยพี่ ฮะและตรงนี้คุณสามารถเดินกลางอากาศได้ด้วยเหรอครับพี่อะไรกันครับและนี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ดอกมามูหรือเปล่าไม่น่าใช่น่าจะหน้าตาอย่างกับโกลไรเดอร์ขอแก้มืออีกรอบนึงฮะกับ arena มาดูดีบอสตัวนี้จะเป็นอะไรครับผมเปิดออกมาเฮ้ยนี่มัน Doctor Strange เวอร์ชั่นชั่วร้ายเอ้ยกูอยากข้ามมานานแล้ว Doctor Strange เอ๋ยจัดเลยละกันมาฆ่าเสร็จก็ไม่รอช้ายิงไปก่อนหนึ่งจึ๊กป้างก็ไปหงายเงื้อไปดิมึงโอเคไป let's go เข้าวน loop ต่อไปฮะมารอมันเสกมอน <laughs> บอกแล้วว่าครั้งนี้กูมากันสามคนเว้ยไหวแน่นอน <laughs> จัดการมันจัดการเสร็จก็ยิงไปอีกหนึ่งจึ๊กปังก็ไปเกือบครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชมโอเคลุยกันต่อครับผมไม่ easy easy motherfucker มอนเริ่มถึกขึ้นแล้วตอนนี้มอนเริ่มถึกแล้วแต่ไม่กระนามือกูหรอกฮะปังก็ไปอีกทีนึงครับผมนี่เป็นไงเกือบแล้วเกือบจะชนะแล้วไป let's go ครั้งนี้รีบฮะครั้งนี้มาแนวรีบโอเครอมันเสกมอนไหนดูเลือดเท่าไหร่โอ้โหเลือดมันโคตรเยอะแต่ไม่ขนามือกูหรอกกูฆ่าหมดอะยิงต่อไม่รอเลยนะจ๊ะปังเข้าไปฮะโอเคน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายกันมาโอเค let's go มาดูดิมันจะเสกบอสตัวอะไรออกมานี่น่ะเป็นดอกมามูหรือเปล่าดอกมามู เปิดออกดูโอ้โหมาแดงๆกันเต็มเลย <laughs> ไม่กระนามือกูหรอกเหลือเวลาอีกสองนาทีกว่าชิวๆใกล้แล้วครับตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีฮะกับบอสโอ้ยอีกสองตัวอีกตัวเดียวครับผมใกล้ตายแล้วเรียบร้อยแน่นอนโอเค ไปตายซะนี่เลยหายไปเลย Doctor Strange ไปอยู่ในพหุจักรวาลอันอื่นซะมึง <laughs> โคตรเท่แล้วเราก็ได้ ticket มา สามพัน กว่าเลยยุ้ยโคตรเฟี้ยวตอนนี้กูมี ticket ถึง สี่พันแปดร้อย เลยท่านผู้ชมและ ticket นะฮะสามารถเอามาซื้อในร้านค้าลับได้นะครับก็จะมีนี่เลย Ancient One หรือว่านี่เลยครับผม <laughs> เขาเรียกอะไรนะเอออเมริกันชาวเวสไงเออจัดไป <laughs> ก็คือเป็นตัวที่อยู่ในตู้นั่นแหละแต่แต่เราก็ซื้อได้เหมือนกันโอเคก็ถือว่าดีเกมนี้นะฮะ <laughs> เราได้ตัวพลัง warp มาแล้วและนี่ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับไม่มีด่านต่อไปแล้วต้องรออัปเดตเท่านั้นซึ่งไม่รู้ว่าผมจะกลับมาเล่นต่ออีกหรือเปล่าก็ถือว่าสนุกดีเกมนี้เล่นง่ายฮะเออเหมือน Anime Fighter นั่นแหละนะครับใครอยากลองเล่นก็จัดดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกับช่องคุมาด้วยใกล้หนึ่งล้าน sub แล้วทุกคนนะช่วยๆกันหน่อยแล้วกันเด้อโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป